นมัสเต สวัสดีค่ะ อยู่กับชานติโบโยคะนะคะ วันนี้โบก็มี cool down สั้นๆ ง่ายๆค่ะ เอาไว้ ยืดเหยียดนะคะ หลังจากที่เราออกกำลังกาย เช่น cardio หรือว่าเราไปวิ่งมา ซึ่งจะเป็นการยืดร่างกายแบบเบาๆ แล้วก็ไม่ต้องใช้อุปกรณ์ค่ะ เป็นท่ายืนทั้งหมดเลยนะคะ หรือใครจะใช้เซตนี้นะคะ เป็นการยืดเหยียดในแต่ละวันก็ได้เหมือนกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไป ยืดกันเลย เริ่มต้นด้วยการยืด ความกว้างนะคะ เท่ากับหัวไหล่หรือว่ากว้างกว่าหัวไหล่ของเราก็ได้ค่ะ ปลายเท้าชี้ออกไป 45 องศา ยืนให้มั่นคงนะคะ ผ่อนคลายร่างกาย เรามาปรับลมหายใจกันก่อนนะคะ มือวางข้างๆลำตัวค่ะ หายใจเข้าวาดแขนขึ้น สายตามองตามปลายนิ้วมือ หายใจออกเป่าปาก พร้อมกับวาดมือลง ทำอย่างนี้3ครั้งนะคะ ไปค่ะ รอบที่1หายใจเข้า หายใจออก วาดแขนลง หายใจเข้ารอบที่2วาดแขนขึ้น หายใจออก ผ่อนคลายค่ะ รอบที่3หายใจเข้า หายใจออก ดีมากค่ะ ต่อไปเป็นการยืดเส้นข้างลำคอนะคะ ให้เอาแขนซ้ายของเรานะไพล่หลังแบบนี้ แล้วก็เอาหลังมือของเราแตะไว้ที่เอวนะคะ หรือว่าไว้ที่หลังก็ได้ จากนั้นยกมือขวาขึ้นมาค่ะ แตะบริเวณเหนือหูของเรานะคะ หายใจเข้ายืดหลังขึ้น หายใจออกค่ะ ค่อยๆเอียงศีรษะลงไปทางขวานะคะ พยายามกดไหล่ทั้งสองข้างให้เท่ากันนะ 5 4 3 2 1 คลายค่ะ สลับข้าง เอามือขวานะคะ ไพล่หลังหรือว่าแตะไว้ที่เอว มือซ้ายยกขึ้นมาค่ะ แตะบริเวณเหนือหูขวาของเรา หายใจเข้ายืดสันหลังขึ้น หายใจออกค่ะ เอียงไปทางซ้าย กดหัวไหล่ขวาลงซ้ายลงนะคะ เส้นข้างลำคอด้านขวายืดตึงเยอะๆเลยค่ะ 5 4 3 2 1 คลายค่ะ กลับมาตรงกลาง ประสานมือนะคะ แล้วเอามือไปวางด้านหลังเหนือท้ายทอยของเราแบบนี้เลย หายใจเข้าเปิดศอกออก เชิดอกขึ้นนะคะ เงยหน้าขึ้น หายใจออกก้มหน้ากดคางชิดอกหุบศอกเข้ามาค่ะ แผ่สะบักโก่งหลังเขมวท้องเข้าไปค่ะ 5 4 3 2 1 อีกทีหนึ่งนะคะ หายใจเข้าเปิดศอกออกค่ะ หายใจออกหุบศอกก้มหน้ากดคางชิดอกเขมวท้อง ให้มือนะคะช่วยกดศีรษะลงมาด้วยค่ะ 5 4 3 2 1 คลายค่ะ กลับมาตรงกลาง ปลดมือออก จากนั้นยืดหัวไหล่กันนะคะ เอามือขวาวาดไป แล้วก็เอามือซ้ายขึ้นมาล็อกค่ะ พยายามขยับข้อต่อแล้วก็กดหัวไหล่ขวาลง แขนขวายืดตึงนะคะ ใครไม่ไหวจับแบบนี้ก็ได้นะคะ จับบริเวณหัวไหล่ของเราแล้วก็ดึงไปทางซ้ายแบบนี้ หน้าหันไปทางขวาค่ะ 5 4 3 2 1 คลายค่ะ เปลี่ยนข้าง วาดแขนซ้ายไป เอามือขวาขึ้นมาล็อก กดหัวไหล่ลงนะคะ หรือจะจับหัวไหล่ตรงนี้ด้านซ้ายแบบนี้ก็ได้ค่ะ หายใจเข้า หายใจออกค่ะ ดันมือเข้าหาอก ดันแขนเข้าหาอกค่ะ แล้วหันหน้าไปทางซ้าย ระหว่างที่ค้างท่าหายใจเข้าลึกออกยาว 5 4 3 2 1 เก่งมากค่ะ วาดแขนขึ้น หายใจเข้า หายใจออกค่ะ พับ แขนขวาลงมา แตะกลางหลังนะคะ เอาแขนซ้ายมาค่ะ ยกขึ้นแล้วเอามือจับที่ข้อศอก แล้วค่อยๆกดลงนะคะ ศีรษะของเราดัน แขนด้านขวาไปได้นะ ค้างไว้ 5 4 3 2 1 คลาย ปลดมือออก หายใจเข้าวาดแขนขึ้น พับแขนซ้ายกลางหลังของเรา เอามือขวานะคะ จับที่ข้อศอกแล้วค่อยๆดึงลงมา ยืดหลังค่ะ ใช้ศีรษะดันแขน ก็จะรู้สึกยืดบริเวณรักแร้ของเราด้วยนะ 5 4 3 2 1 เก่งมาก ปลดมือออก มือขวาของเรานะคะ ค่อยๆสไลด์ลงไป ตรงต้นขาของเราเนาะ วาดแขนซ้ายขึ้น อึ๊บ ย่อยุบแบบนี้ได้นะคะ ค่อยๆ ให้ข้อต่อของเรานะคะ ยืดหยุ่นแล้วก็เอียงไปทางขวาค่ะ หน้าเรามองขึ้นด้านบน เปิดอกขึ้นค่ะ ยืดเอวนะคะ 5 4 3 2 1 คลายกลับมาตรงกลาง ยกแขนขึ้น หายใจออกค่ะไปอีกด้านหนึ่ง ด้านซ้ายบ้าง ใครไม่ถนัดแตะขา มือเท้าสะเอวก็ได้ค่ะ ช่วยดันไปได้อีกเนาะ แขนขวาด้านบนยืดตรง 5 4 3 2 1 เก่งมากค่ะ คลาย หายใจเข้าวาดแขนขึ้น หายใจออกค่ะ ค่อยๆโน้มลำตัวมาด้านหน้านะ แล้วก็ปล่อยทิ้งตัวสบายๆเลย ใครแตะพื้นได้ให้แตะนะคะ คลายหลังล่าง ใครไม่ถึงอยู่แค่นี้ไม่เป็นไรนะ เราสามารถสปริงเทคนิคแบบนี้ได้นะคะ ค่อยๆยืดเขาลงไป ใครแตะพื้นได้แตะเลย หรือจะแตะบนปลายเท้าของเราก็ได้นะคะ ทิ้งศีรษะ หายใจเข้าลึกออกยาว 5 4 3 2 1 ค่อยๆ เอามือเท้าสะเอว เงยหน้าขึ้นมาก่อนนะคะ แล้วค่อยๆยกตัวขึ้นมาค่ะ จากตรงนี้นะคะ เอาเท้าซ้ายก้าวมาข้างหน้า เห็นไหมเอ่ย และเอาเท้าขวาค่ะ ไขว้ด้านหลังแบบนี้เนาะ เสร็จแล้วค่ะ เอามือขวาเท้าสะเอว ยกมือซ้ายขึ้น หายใจเข้า หายใจออกค่ะ เอียงไปทางขวา 5 4 3 2 1 ยกตัวกลับมาตรงกลางมือเท้าสะเอว เอาขากลับมากลางนะคะ ทีนี้เอาขาขวามาด้านหน้าบ้าง ขาซ้ายไขว้ไปด้านหลังแบบนี้ แขนซ้ายเท้าสะเอว มือขวายกขึ้นค่ะ หายใจเข้า หายใจออกค่ะ เอียงไปทางซ้าย เปิดอกขึ้น 5 4 3 2 1 คลาย จากนั้นเราจะยืดหน้าขาของเรานะคะ ใครที่ทรงตัวไม่ดีหากำแพงหรือว่าหาอะไรจับได้เลยค่ะ เริ่มจากขาซ้ายก่อนนะ พับขาซ้ายมา ปึ๊บ พยายามไม่แอนหลังเยอะเกินไปนะคะ เขม่าท้องไว้นะคะ เอามือทั้งสองข้างจับที่ปลายเท้า แล้วยืดต้นขาของเรา ยืดอกขึ้นค่ะ ใครไม่มั่นคง กางแขนออกข้างๆแบบนี้ หรือหากำแพงจับได้นะคะ 5 4 3 2 1 คลายค่ะ เปลี่ยนข้างเป็นขาขวาบ้างนะคะ ค่อยๆแตะที่หลังเท้า เอามือสองข้างไปจับ แล้วเก็บเข่าเข้าหากันนะ หาให้เจอตรงที่ตึงของเรานะคะ เชิดอกขึ้น 5 4 3 2 1 เก่งมาก ค่อยๆปลดขาออกค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เราก้าวไปไกลๆเลยนะ แล้วค่อยๆงอเข่าซ้ายลง ก้าวขาขวาก่อนนะ เสร็จแล้วเอามือมาประสาน วางไว้ที่เหนือหัวเข่าขวานะคะ แล้วค่อยๆย่อเข่าซ้ายลงไม่ต้องติดพื้นก็ได้ ให้รู้สึกว่ายืดหน้าขาตรงนี้เนาะ พอย่อได้แล้วนะคะ เอามือดันหน้าตักขาขวา ยืดอกขึ้นค่ะ ตรงนี้นะคะ ใครรู้สึกว่าเกร็งมากเราสามารถวางเข่าลงไปได้เลยนะ แล้วก็ยืดอกค่ะ 5 4 3 2 1 คลายค่ะ กลับมาตรงกลาง หมุนเท้ามาด้านหน้า แล้วก็หมุนไปทางด้านขาซ้ายเนาะ แล้วค่อยๆงอเข่าลง ทั้งสองข้าง ปรับเท้าได้ตามความยืดตึงของร่างกายของเราเลยนะคะ ประสานมือวางไว้ที่หน้าตักซ้ายค่ะ ถ้าใครอยากวางลงวางได้นะคะ เจ็บหัวเข่าหาผ้ามารอง พับเสื่อก็ได้ หรือถ้าเกิดใครอยู่นอกสถานที่เนาะ เราก็ยกเข่าลอยแบบนี้ก็ได้ค่ะ เอามือประสานดันอกขึ้นค่ะ มองไป 45 องศา 5 4 3 2 1 คลายค่ะ กลับมาตรงกลาง จากนั้นนะ เราจะนั่งลงแบบนี้ ฮึบ ใครวางเต็มได้นะคะ เท้าซ้ายให้วาง ใครไม่ได้เขย่งเท้าก็ได้ค่ะ หัวเข่าจะชี้มาด้านหน้าหรือจะชี้ไปด้านข้างก็ได้นะคะ เอาที่มั่นคงแล้วก็ไม่บาดเจ็บที่ข้อเท้าเนาะ จากนั้นค่อยๆ กระดกปลายเท้าขวาขึ้นแบบนี้ จับเอวทรงตัวหรือจะจับที่พื้นก็ได้นะคะ ยืดเส้นแฮมสตริงค่ะ 5 4 3 2 1 คลายค่ะ ค่อยๆเก็บขาขวาเข้ามาก่อน แล้วก็เปลี่ยนด้านนะคะ เป็นขาซ้าย ฮึบ กระดกเท้าซ้ายขึ้นมา หาจุดที่เรามั่นคงนะคะ จะวางเท้าขวาเต็ม หรือจะเขย่งก็ได้ค่ะ ยืดไว้ 5 4 3 2 1 โอเคค่ะ ค่อยๆ ยกลำตัวขึ้นมา เอาเท้ามาร่วมชิดติดกัน เอามือเท้าสะเอวไว้นะคะ ไปส่วนสุดท้ายแล้วค่ะ ข้อเท้าของเรา ให้เรากระดกปลายเท้าลง ขึ้น ลง ขึ้น 5 รอบค่ะ ลง ขึ้น 3 ลง ขึ้น 4 ลง ขึ้น 5 นะคะ จากนั้นให้เราพอยปลายเท้าเห็นไหมคะ แล้วตะแคงเท้าของเรานะคะ ยืดเส้นข้างเท้าแล้วก็ข้างหน้าแข้งค่ะ ค้างไว้ เบาๆนะคะ 5 4 3 2 1 คลายค่ะ ขาซ้ายบ้าง พอย ยก 1 พอย ยก 2 พอย ยก 3 พอย ยก 4 พอย ยก 5 จากนั้น พอย แล้วตะแคงข้างวางลงที่พื้นค่ะ ยืดเส้นขาแล้วก็เส้นบริเวณหน้าแข้งตรงนี้ได้ดีมากๆเลยค่ะ 5 4 3 2 1 คลายค่ะ สะบัดมือสะบัดขานะคะ เดี๋ยวเรามาหายใจเข้าลึกออกยาว 3 รอบเหมือนตอนต้นเพื่อเป็นการจบการ cool down พร้อมกันนะคะ โอเคค่ะ ยืนนะคะ กางขากว้างๆ มือวางข้างลำตัวค่ะ หายใจเข้าวาดแขนขึ้นตามมองตามไปในมือ หายใจออก รอบที่2 หายใจเข้า หายใจออก รอบสุดท้ายค่ะ หายใจเข้า หายใจออก เก่งมากเลยค่ะทุกคน โบก็หวังว่าคลิป cool down นี้จะเป็นประโยชน์นะคะ <laughs> ดูสิ เหงื่อแตกเลย ก็ยังไงถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับคนที่คุณรักนะคะ แล้วก็อยากได้คลิปแบบไหน หรือว่ามีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ นมัสเต สวัสดีค่ะ